วันนี้พี่ริต้าจะมาสาธิตวิธีการเข้าไปกดจอยเล่นกับพี่ริต้าใน Roblox นะคะ เพื่อที่จะได้อัดคลิปด้วยกันนั่นเอง วิธีขั้นตอนต่างๆ ใด ๆ การกดติดตาม การกดจอยพี่ริต้านะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อย่างละเอียดแน่นอน พี่ริต้าหนูจะกดจอยยังไง พี่ริต้าหนูขอ add เพื่อนได้ไหมพี่ริต้ากดติดตามยังไงคะ หนูกดไม่เป็นอะไร วันนี้พี่ริต้าก็เลยจะมาทำคลิปนี้ให้น้องๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นะคะ ที่ไม่ได้เล่นเกม Roblox ไม่ได้เล่นแบบอะไรเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้พี่ริต้าจะมาสาธิตวิธีการเข้าไปกดจอยเล่นกับพี่ริต้าใน Roblox นะคะ เพื่อที่จะได้อัดคลิปด้วยกันนั่นเอง ก็คือพี่ริต้านะคะจะมาเริ่มสาธิตวิธีขั้นตอนต่างๆ ใด ๆ การกดติดตาม การกดจอยพี่ริต้านะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อย่างละเอียดแน่นอน เพราะว่ามี FC เนี่ยขอมาเยอะมากทางคอมเมนต์เลยนะคะว่าพี่ริต้าหนูจะกดจอยยังไงพี่ริต้าหนูขอ add เพื่อนได้ไหมพี่ริต้ากดติดตามยังไงคะหนูกดไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะพี่ริต้าทำคลิปสอนกดจอยหน่อยอะไรเงี้ยวันนี้พี่ริต้าก็เลยจะมาทำคลิปนี้ให้น้องๆนะคะ แล้วก็พี่ริต้าขอชี้แจงก่อนว่าพี่ริต้ารับ add เพื่อนไม่ได้แล้วเพราะอะไร อ้าวพี่ริต้ามีเพื่อน190 คนนี่ยังไม่เต็ม Roblox อะเพื่อนเต็ม 200 คน พี่ริต้าต้องชี้แจงก่อนว่าเพื่อนเนี่ย190 คนเนี่ยประกอบไปด้วยเพื่อนเพื่อนของพี่ริต้าที่แบบเพื่อนจริงๆอย่างเงี้ย ที่แบบเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยก็ไปหลายคนแล้วใช่ไหมคะส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือคนที่ add พี่ริต้ามาแบบตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยช่วงแรกๆเลยตอนนั้นพี่ริต้ารับ add ทุกคนเลย แล้วก็นั่งพิมพ์นั่ง add FC เองด้วยเลยนะทุกคนจนแบบมัน190แล้วนะ แล้วมันรับได้อีกแค่10คนนะคะ ก็แล้วน้องๆก็จะบอกว่าอ้าวรับได้อีกตั้ง10คนแล้วทำไมไม่รับหนูอ่ะอ่ะนั้นน้องมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ คนที่ add พี่ริต้ามาทั้งหมด 12,226 คน เห็นไหมทุกคนคือคน add พี่ริต้ามา10,000คน แต่พี่ริต้ารับ add ได้แค่10คน เพราะฉะนั้นพี่ริต้าก็เลยตัดสินใจที่จะไม่รับ add ใครแล้วนะคะ เพราะถ้าเกิดตอนนี้พี่ริต้ารับ add ใครอ่ะอีก 12,225 คนก็จะลำเอียงบอกว่าอ้าวทำไมพี่ริต้ารับ add คนนั้นทำไมพี่ริต้ารับ add คนนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่ริต้าจะตัดปัญหาด้วยการไม่รับ add ใครแล้วนะคะ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ การที่น้องๆไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ริต้าใน Roblox ไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะเล่นเกมกับพี่ริต้าไม่ได้ มันยังมีวิธีที่ทำให้เล่นเกมกับพี่ริต้าได้ค่ะ ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมคะ ผู้ติดตาม 4,953 คน ทุกวันนี้คนที่เข้ามาอัดคลิปด้วยกันนะคะ มีหลายคนมากเลยที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ริต้าแต่สามารถเข้ามาเล่นพร้อมกันกับพี่ริต้าได้ มันเกิดอะไรขึ้น มันทำสิ่งนี้ได้ไง ก็คือ เราต้องกดติดตามค่ะทุกคน แล้วกดติดตามยังไง กดติดตามนะคะต้องมากดจุดจุดสามจุดเดี๋ยวพี่ริต้าจะสาธิตให้ดูนะคะ โดยการที่น้องๆนะคะ ต้องจำไว้นะคะว่าชื่อใน Roblox พี่ริต้าไม่ต้องถามมาในคอมเมนต์เลยนะ ชื่อใน Roblox ของพี่ริต้านะคะ ชื่อว่า rita_kitcat อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องจำนะคะแล้วทุกคนก็ต้องเขียนลงไปนะคะ ในช่องคำว่า search ตรงนี้นั่นเอง แล้วน้องๆก็ search ไปเลย แล้วน้องๆก็ ติ๊กเข้าไปใน in people ค่ะ คลิกไปเลย แล้วทุกคนก็จะเจอพี่ริต้าค่ะ ทุกคนไม่ต้อง add ไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะว่าพี่ริต้ารับ add ไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้อง add มาแล้วค่ะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ อย่างอันเนี้ยพี่ริต้าเข้ามา on เฉยๆ มันก็เป็นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดพี่ริต้าเล่นมันก็จะเป็นสีเขียว โอเค แล้วกดติดตามตรงไหน กดยังไง เดี๋ยวพี่ริต้าขอสาธิตของน้องโทมัสหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่ริต้าไม่สามารถกดติดตามตัวเองได้เนาะ พี่ริต้ากดติดตามได้แต่คนอื่นนะคะ พี่ริต้าก็จะทำให้ดู อ่ะ นี่ อ่ะ สมมุติว่าหน้านี้คือหน้าของ พี่ริต้านะ สมมุตินะ แต่อันนี้คือหน้าของน้องโทมัสนะคะ นี่เวลาที่พี่ริต้าเล่นอยู่นะคะ มันก็จะขึ้นสีเขียว แล้วก็ชื่อ map ที่พี่ริต้าเล่นอยู่นะคะ แล้วก็มีปุ่มจอยสีเขียวด้วย เพราะพี่ริต้าเปิดจอยแน่นอน เวลาที่พี่ริต้าอัดคลิปเนี่ย พี่ริต้าจะเปิดจอยให้น้องๆเข้ามาเล่นนะคะ นี่ แล้วก็กดติดตามก็คือกดจุดสามจุดตรงนี้ค่ะ นี่กดจุดสามจุดตรงนี้นะ แล้วก็กดคำว่า follow ค่ะ ปุ๊บ แค่นี้เลย แค่นี้ทุกคนก็ติดตามพี่ริต้าแล้ว แค่นี้ทุกคนก็เล่นเกมกับพี่ริต้าได้แล้ว แล้วเวลาที่พี่ริต้าเล่นน้องๆก็กดจอยตรงเนี้ย เข้าไปเล่น กดปุ๊บ กดจอยเข้าไปใน map ที่พี่ริต้าเล่นอยู่ได้เลย ง่าย เห็นไหม ง่ายสบายมากเลยนะคะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าพี่ริต้าเล่นตอนไหน เล่นตอนกี่โมง เล่นแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า น้องๆนะคะ จะต้องเข้าไปกดติดตาม IG พี่ริต้านะคะ IG พี่ริต้าชื่อว่า rita_kitcat นะคะ นี่ IG พี่ริต้าจะชื่อเหมือนใน Roblox เลย ก็เข้าไปกดติดตามแล้ว ในทุกๆวันเนี่ยพี่ริต้าจะบอกใน Story IG นะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นไหม แล้วก็เล่นกี่โมง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ พี่ริต้าจะเล่น2ทุ่ม แล้วพี่ริต้าเล่นวันไหน ส่วนใหญ่พี่ริต้าจะเล่นวันเว้นวันค่ะ อัดวันเว้นวัน แต่ว่าก็ไม่รู้วันไหนใช่ไหม ต้องไปดูใน Story IG พี่ริต้าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าใน Story พี่ริต้าก็จะบอกว่า เฮ้ยวันนี้พี่ริต้าเล่นนะคะ เล่น2ทุ่มนะ เข้ามาเจอกันนะ วันนี้พี่ริต้าไม่ได้เล่นนะคะ พี่ริต้าต้องออกไปทำธุระข้างนอกอะไรเงี้ย พี่ริต้าจะบอกทุกวันเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หรือว่าจะทักมาพูดคุยกันก็ได้ พี่ริต้าตอบทุกแชทแน่นอน ก็ตามนั้นเลยนะคะ พี่ริต้าว่าพี่ริต้าน่าจะตอบทุกคำถามของน้องๆแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครยังมีคำถามเพิ่มเติมหรือทำตรงไหนไม่ได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ว่าพี่ต้ารับ add ไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าอย่างที่พี่ต้าบอกไปพี่ต้าไม่อยากลำเอียงนะ คนตั้ง12,228 คนนะเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำตรงไหนไม่ได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าบอกนะคะ แต่ว่ามันง่ายมากๆเลยทุกคนแค่กดติดตามแล้วก็กดจอยปุ่มสีเขียวนะคะ ที่สำคัญคือทุกคนต้องคลิกชื่อพี่ริต้าเข้าไปให้ได้ค่ะ แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะ แล้วก็ทุกคนระวังเจอตัวปลอมนะ เพราะว่าชื่อ rita_kitcat คือเยอะมาก พี่ริต้ารู้สึกว่าเยอะมากริต้า search ไปให้ดู ตัวจริงจะต้องใส่หูฟังสีชมพูนะคะนี่ตัวจริงอ่ะจะต้องข้างบนเป็นคำว่า rita_kitcat ข้างล่างอ่ะที่เป็นตัว at อะค่ะทุกคนต้อง at rita_kitcat ทั้งคู่เลยนะ อย่างอันเนี้ยแค่ชื่ออย่างเดียวเห็นว่าแค่ชื่อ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  ทุกคนริต้าคิทแคทเยอะมาก rita_kitcat คือเยอะมากทุกคนมีแบบมีหลายหน้าเลยริต้าเปิดให้ดู มีหลายหน้าเลยทุกคนคือ rita_kitcat เยอะมากจริงนะทุกคนก็ระวังเจอตัวปลอมแล้วกันนะคะ อย่างที่ริต้าบอกนะคะว่าชื่อพี่ริต้านะคะ จะต้อง rita_kitcat ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างเลยนะ ก็โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับการสาธิตวิธีการกดจอยแล้วก็กดติดตามเข้าไปเล่นพร้อมกันกับพี่ริต้านะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้ามาสอนทำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาทำคลิปสอนให้น้องๆเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตาม IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะ rita_kitcat นะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารนะคะ แล้วก็ดูว่าชีวิตประจำวันพี่ริต้าทำอะไรบ้างนะคะ พี่ริต้าก็จะลงใน TikTok กับ IG นะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย